วันนี้นะครับดีใจมากที่ได้มาร่วมเขาเรียกว่าอะไรงานส่งท้ายปีของกรมศุลกากรนะครับก็ ยังไงถ้าเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาฝากดูแล นักศักดาทรไว้คนหนึ่งนะฮะ ฝากไว้เลยอะไรอ้าวเอาอ้าวเลยเหรอ อะไรครับกวักมือมานี่สิมานี่สิ เวทีมันสูงเราลงไปไม่ได้สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ยุพาพร
คุณยุพาพรอยู่แผนกอะไรครับ
ฝ่ายวินัยค่ะ
ฝ่ายวินัย เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนคุยกันก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เรียกว่า โอ้ยเขาสอนวินัยที่นี่มาดีนะฮะเนี่ย <laughs> อุ้ยผอ.อยู่แล้วครับผอ.อย่าทำอย่าได้ยินนะฮะผอ.อย่าได้ยินนะฮะเขาเป็นพนักงานดีเด่นน่ารักมากนะครับ เป็นข้าราชการพูดผิดครับขอโทษครับผมอ่อนภาษาไทยครับผมไปอยู่เมืองนอกมา8 ปีฮะขอโทษครับ เอ้ย แผนกวินัยอยู่ไหนบ้างเนี่ยอยู่ข้างหลังหมดเลย ไม่มาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนข้างหน้านี้หน่อยเหรอครับ โอ้ อะไรนะครับ พี่ข้างๆบอกว่าหน้าตาหล่อต้องจับมาลงโทษพี่ผมผิดอะไรอ่ะ ผมไม่ได้หล่ออะไรมากมากหรอกนะครับจริงๆแล้ว แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะฮะข้างหลังขอเวลาแป๊บนึงนะฮะ เราพูด เขาดึงผมลงมา สวัสดีครับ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  ผู้ใหญ่ที่สุดอยู่โต๊ะไหนฮะผู้ใหญ่ที่สุดโต๊ะนี้แหละครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ มีงานอะไรก็เรียกใช้ได้นะครับสวัสดีครับณัฐ ศักดาทรนะครับ Instagram @ณัฐ ศักดาทรนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับไหนๆก็ลงมาแล้วเดี๋ยวก่อนนะ ตอนแรกผมจะร้องเพลงที่2โดยมี prop แป๊บหนึ่งครับผมขอเอา prop แป๊บหนึ่ง ขอส่ง prop ของผมมาหน่อยได้ไหมครับ อยู่ไหนอะอยู่นี่อยู่นี่คือว่า <laughs> ผมชอบมากกล้องอยู่ไหนครับกล้อง ฝ่ายวินัยฮะ อยากได้สมาชิกใหม่ไหมครับ ผมเป็นคนวินัยดีนะ เอ้ยเดี๋ยวก่อนไปไหนครับไปไหน ไปไหน เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนครับ ฝ่ายวินัยนะครับฝ่ายวินัยฮะ สวัสดีครับผอ.ครับ สวัสดีครับ มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับฝ่ายนี้ไหมฮะ
ฝ่ายนี้จะบอกว่าถ้ารูปหล่อมากๆเดี๋ยวผิดวินัยร้ายแรงนะครับ
งั้นผมยังอยู่ได้นะผมหล่อแค่พอประมาณฮะ <laughs> อ่ะอุ้ยเอาป้าย คืนป้ายด้วยครับ ไหนๆลงมาแล้วนะครับคือ กล้องอยู่ไหนครับกล้อง เห็นไหมครับในมือผมคือ ผ้าพันคอนะฮะ คือผมเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่เมื่อเช้าปิกบ้านมานะครับแล้วก็อากาศที่นู่นเริ่มเย็นแล้วตอนแรกเราก็คาดว่าวันนี้ตอนเย็นก็น่าจะเย็นมากๆเหมือนกัน แต่อันนี้เริ่มเหงื่อแตกแล้วนะ <laughs> ทำไมมันไม่ค่อยเย็นเท่าไหร่เลยแต่ไหนๆผมอุตส่าห์เอาผ้าพันคอมาแล้วนะครับผมก็ขอใส่เป็น prop ให้มันดูดีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าเขาเรียกอะไรนะเข้าสู่ AEC ด้วยถูกไหมครับเราต้องทำตัวให้มันคุ้นเคยกับเพื่อนบ้านเรานิดนึงนะฮะบางประเทศเขาเริ่มหิมะตกแล้วนะฮะ เราก็ต้องแต่งตัวให้มันเข้านิดนึง ในกล้องผมดูโอเคไหมฮะ โอเคดูโอเคนะฮะ โอเคเพลงนี้นะครับ เอาถ่ายรูปกับแป๊บนึงนะครับ มันย้อนแสงฮะ โอเค ผมแนะนำให้เรามองกล้องแล้วคุณพี่ถ่ายจากจอนะฮะ จะได้หน้าที่ใสมาก โอเคไหมครับอันนี้แผนกอะไรครับ <laughs> แผนกสวยเขาบอกนะฮะ นี่เป็นการต่อว่าแผนกอื่นไปในตัวนะฮะเนี่ย ยอมได้เหรอสวยเอาสวยไม่เสร็จโอเคครับ โอเคเพลงต่อไปนะครับ อ้าวมีขอซ่อม แป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เพลงต่อไปเนี่ย ปีนี้ใครมีรักแท้บ้างครับผม โอ้โหทำไมหยอมแยมอย่างนี้ล่ะ เอาเป็นว่าถ้าปีนี้ใครยังไม่ได้พบรักแท้นะครับช่วยผมร้องเพลงนี้ผมขออวยพรให้คุณพบรักแท้ภายในปีหน้าครับมา เอ้าขึ้นพร้อมกันดังๆ
เวลาที่ล่วงเลยนั้นทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
แล้วจะกลับขึ้นไปไง
คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรหนักๆแต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป พร้อมกัน คนเราจะคู่กันไม่ว่าอะไรเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่ง ในใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยนก็คือความรักที่มีต่อเธอ จะมันคงอย่างนี้เหนือกาลเวลา มากยิ่งกว่าอะไร ต่อให้นานเพียงใด ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป แม้ จะต้องรอ ไม่รู้ว่านานเพียงใดก็จะไม่ท้อ เพียงมีเธอก็พร้อมสู้ต่อไป ทางจะไกลแค่ไหนจะอดทนเพื่อให้ถึงในวันหนึ่งที่มันเป็นของเรา ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปจะรักกันจริง ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไรกระหน่ำ แต่ก็ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนแปลงไป ฉันรักเธออย่างไรก็รักไม่เปลี่ยนใจเลย จะหยุดใจลงเอยที่เธอคนเดียว จนตาย
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ใครช่วยร้องบ้าง ปีหน้าถ้าไม่พบรักแท้นะครับ ให้จ้างผมมาอีกรอบเพื่อมากระทืบผมนะฮะ